ไซมอน ซีเนกเนี่ยนะครับเขาเริ่มต้นตั้งคำถามกับท่านผู้อ่านว่าคุณจะอธิบายอย่างไรเวลาที่คุณเห็นอะไรบางอย่างนะครับมันไม่เป็นไปตามที่คุณคิดอย่างเช่นว่าคนบางคนเนี่ยเขาเริ่มต้นทำตามความฝันเขาอยากจะเป็นนายตัวเองแต่ว่าเขาเนี่ยไม่มีเงินทุนไม่มีความสามารถไม่มี connection ไม่มีประสบการณ์อะไรเลยคุณคิดว่าคนที่ขาดคุณสมบัติมากมายแบบนี้จะต้องประสบความล้มเหลวแน่ๆแต่กลับกลายเป็นว่ามันผิดคาด คนคนนั้นกลับประสบความสำเร็จได้มากมายกลายเป็นนายตัวเองที่มีอิสระโบยบินและเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นทำไมกันครับ ทำไม Apple ถึงสามารถสร้างสรรค์นวัตกรรมได้มากปีแล้วปีเล่าปีแล้วปีเล่าทั้งที่คู่แข่งเนี่ยก็มีเงินทุนไม่แพ้กันมีวิศวกรที่เก่งไม่แพ้กันอยู่ในสภาวะแวดล้อมเดียวกันและก็มีเศรษฐกิจนะครับที่เป็นตัวขับเคลื่อนเนี่ยจากประเทศเดียวกัน ทำไมสองพี่น้องตระกูลไลท์นะครับถึงสามารถสร้างเครื่องบินที่มีคนขับได้ในเมื่อนะครับช่วงเวลานั้นเนี่ยก็มีอีกทีมนักประดิษฐ์หนึ่งนะครับที่เก่งกว่ามีเงินทุนมากกว่าแต่ก็ทำไม่สำเร็จปล่อยให้พี่น้องตระกูลไรท์เนี่ยเอาชนะไปได้ ทำไมนะครับคนเราเนี่ยถึงสามารถประสบความสำเร็จและเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้มีอะไรเหนือกว่าคนอื่นเลยนี่แหละครับคือเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ กฎของวงแหวนทองคำนะครับที่ไซมอน ซีเนกค้นพบเนี่ยจะประกอบไปด้วยคำสามคำก็คืออะไร ทุกคนในโลกนี้นะครับล้วนรู้ตัวว่าตัวเองกำลังทำอะไรไม่ว่าเขาเนี่ยจะเป็นเจ้าของธุรกิจมนุษย์เงินเดือนเป็นนายตัวเองนะครับหรือว่าจะอยู่ในสาขาอาชีพอะไรก็แล้วแต่ทุกคนสามารถได้ว่าตัวเองทำงานอะไรมีรายได้จากอะไรใช้ชีวิตแบบไหนคงจะเป็นเรื่องที่ตลกมากๆเลยนะครับถ้าเกิดมีคนถามคุณว่าเฮ้ปัจจุบันนี้คุณทำงานอะไรนะคุณไม่สามารถตอบได้เพราะคุณก็ไม่รู้ว่าคุณกำลังทำงานอะไรอยู่มันเป็นไปไม่ได้ครับทีนี้ถัดจากคำว่าอะไรเนี่ยไซมอน ซีเนกนะครับเขาก็พยายามจะให้คุณเข้าใจคำว่าอย่างไร องค์กรบางแห่งนะครับหรือว่าคนบางคนเนี่ยสามารถบอกได้นะครับว่าการที่ตัวเองจะไปสู่จุดสูงสุดของคำว่าประสบความสำเร็จได้นั้นเนี่ยก็ต้องนำเสนอสิ่งที่แตกต่างมี how to นู่นนี่นั่นโน่นมากมายเต็มไปหมดนะครับ คำคำนี้มันใช้ในการอธิบายว่าเราดีกว่าคนอื่นตรงไหนหรือว่าสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ของเราหรือว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันมีมากกว่าเจ้าอื่นตรงไหนแต่แน่นอนครับว่าเวลาคุณไปฟังรายการจำพวกแบบรายการสอนทำธุรกิจต่างๆเนี่ยเวลาที่มีคนนะครับเขาถามว่าเอ๊ะทำไมธุรกิจของคุณเนี่ยถึงประสบความสำเร็จพวกเจ้าของธุรกิจส่วนใหญ่นะครับก็จะตอบว่าเป็นเพราะเราใส่ใจลูกค้ามากกว่าผลิตภัณฑ์ของเราดีกว่าคู่แข่งเราเหนือกว่าวัตถุดิบของเราชั้นเยี่ยมกว่าแต่ว่านั่นเนี่ยนะครับบางทีมันก็ค่อนข้างแตกต่างกับนโยบายของการผลิตการดูแลลูกค้าจริงๆบางบริษัทเนี่ยปากพูดเลยนะครับว่าเขาเห็นลูกค้าเนี่ยสำคัญมากให้สิ่งที่ดีที่สุดกับลูกค้าแต่พอเวลาเราไปใช้บริการจริงๆเนี่ยเราสัมผัสได้เลยว่าไอ้สิ่งที่คุณพูดเวลาคุณไปออกรายการต่างๆมันโกหกแบรนด์มือถือแบรนด์หนึ่งเนี่ยชอบใช้มากไม่ขอพูดนะครับว่าแบรนด์ไหนเดี๋ยวจะโดนเล่นซะเปล่า ไซมอน ซีเนกนะครับบอกว่าการพูดว่าทำอย่างไรเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นต้นเหตุที่ทำให้ใครประสบความสำเร็จมากไปกว่าคนอื่นเลยเพราะทุกคนนะครับก็พูดตรงกันว่าตัวเองมีดีอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นสุดท้ายเราก็แค่แข่งกันว่าใครมีมากกว่าใครมีเหนือกว่าแล้วก็บอกไปเลยครับว่านั่นแหละคือต้นเหตุที่ทำให้เราประสบความสำเร็จซึ่งมันก็ไม่จริงแก่นของหนังสือเล่มนี้จึงมาจบที่คำที่สามครับก็คือคำว่าทำไม มีคนเพียงไม่กี่คนนะครับหรือว่าองค์กรไม่กี่แห่งเท่านั้นที่สามารถบอกได้อย่างชัดเจนว่าทำไมพวกเขาถึงทำสิ่งที่พวกเขาทำอยู่ เออเฮ้อเอาสิ เอ่อมันไม่ใช่เรื่องของการหาเงินเลี้ยงชีพนะครับนั่นมันเป็นผลลัพธ์ต่างหากคำว่าทำไมของไซมอนซีเนกเนี่ยเขาหมายถึงเจตนารมณ์จุดมุ่งหมายหรือความเชื่อของคนคนนั้นทำไมองค์กรของคนคนนั้นเนี่ยจึงดำรงอยู่ทำไมคุณถึงลุกออกจากเตียงทุกเช้าและทำไมคนอื่นต้องใส่ใจในสิ่งที่คุณทำ ผู้คนส่วนใหญ่นะครับมักจะเริ่มจากการที่เราทำอะไรเราทำอย่างไรและเราทำทำไมแต่คนที่ประสบความสำเร็จนะครับเขาจะเริ่มต้นจากคำว่าเราทำทำไมเราทำอย่างไรและเราทำอะไร นายตัวเองหลายคนที่ผมไปสัมภาษณ์เลยนะครับเริ่มต้นจากข้างในทำไมเขาถึงอยากเป็นนายตัวเองก่อนบางคนเนี่ยมีเป้าหมายที่สูงส่งอย่างเช่นการกอบกู้สถานะของครอบครัวครอบครัวเขาเนี่ยถ้าไม่มีใครสักคนหนึ่งลุกขึ้นมาทำอะไรตายแน่นอนเขาเลยเสียสละนะครับลุกขึ้นมาเป็นผู้นำครอบครัวปกป้องดูแลพ่อแม่พี่น้องและก็สร้างธุรกิจที่ทำให้ทุกคนในบ้านเนี่ยมีความสุขนั่นมันคือ why ของเขานั่นคือทำไมของเขาคนบางคนนะครับฝันว่าอยากจะเป็นฮีโร่ไม่ได้เป็นฮีโร่ในเรื่องของการสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองแต่เป็นฮีโร่นะครับในด้านการที่อยากเห็นคนอื่นเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นในด้านใดด้านหนึ่งเขาก็เลยสร้างธุรกิจขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนตามเจตนารมณ์ของเขา ยกตัวอย่างนะครับ บริษัทคอมพิวเตอร์ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับชอบพูดคำว่าเราผลิตคอมพิวเตอร์ที่ยอดเยี่ยมซึ่งถูกออกแบบมาให้งดงามแล้วก็ใช้งานง่ายคุณอยากจะซื้อสักเครื่องไหมครับพร้อมบอกสรรพคุณนะครับเช่นว่ามีพื้นที่โอ้โหสองเทราไบต์แรมสองกิกการ์ดจอเทพมากเล่นเกมไม่มีสะดุดมันฟังแล้วนะครับเป็นวิธีที่ดูดีแล้วก็บริษัทส่วนใหญ่เนี่ยก็ชอบที่จะใช้วิธีนี้กันพวกเขานะครับจะเริ่มบอกว่าพวกเขาทำอะไรเช่นโอ้ยนี่คือสินค้ารุ่นใหม่ของเราจากนั้นก็บอกนะครับว่าสิ่งที่เขาทำนั้นน่ะมันดีอย่างไรมันอย่างไรหรือว่ามันเหนือกว่าคู่แข่งตรงไหนนะครับเช่นว่าโอ้โหสินค้าของเรามี option นี้มี option นู้น blah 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 นะครับแล้วก็ตามด้วยการเชื้อเชิญนะครับให้ลูกค้าเนี่ยซื้อแล้วก็ภาวนาเนี่ยให้ลูกค้าเนี่ยคล้อยตามแต่ Apple ไม่ทำเช่นนั้นครับ Apple นะครับไม่ได้เริ่มจากการที่เขาพูดว่าเขาทำอะไรเขาทำอย่างไรแต่ Apple สื่อสารกับลูกค้าด้วยการพูดว่าเขาทำทำไม ลองฟังประโยคนี้นะครับที่ Apple ใช้สื่อสารกับกลุ่มเป้าหมายของเขา ไม่ว่าจะทำอะไร เราก็มุ่งมั่นที่จะท้าทายสิ่งเดิมๆ เราเชื่อในการคิดต่าง และเราก็ทำเช่นนั้นด้วยการสร้างผลิตภัณฑ์ให้สวยงามและใช้งานง่าย ดังนั้นเราจึงได้ให้กำเนิดคอมพิวเตอร์ที่ยอดเยี่ยมขึ้นมา คุณอยากจะซื้อสักเครื่องไหมครับ Apple นะครับไม่ได้เพียงแค่เปลี่ยนการลำดับเสนอข้อมูลเท่านั้น แต่เขายังเริ่มต้นด้วยคำว่าทำไมอีกด้วย ทำไม Apple ถึงทำสิ่งนั้น ถ้าคุณเคยดู Keynote นะครับหรือว่างานเปิดตัวสินค้าของ Apple ในสมัยที่ Steve Jobs ยังมีชีวิตอยู่นะครับ คุณจะเห็นเลยว่า Steve Jobs เนี่ยให้ความสำคัญกับสเปคของอุปกรณ์ที่เขาขายเนี่ยน้อยมาก แต่ว่าเขาจะเริ่มต้นนะครับด้วยการพูดว่าทำไมอุปกรณ์ชิ้นนี้มันถึงควรถือกำเนิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ ลองไปฟังได้นะครับ ลองพิมพ์คำว่า Keynote นะครับปี สองพันเจ็ด ซึ่งเป็นปีที่ iPhone เปิดตัวครั้งแรก คุณจะรู้เลยว่าเหตุผลที่ iPhone ขายดีเนี่ยไม่ได้เกิดจากความฟลุก แต่เกิดจากการที่ Steve Jobs นะครับรู้วิธีในการสื่อสารกับกลุ่มเป้าหมายของเขา ให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเห็นภาพในหัวได้เลยว่าถ้าเกิดเขาซื้อสินค้าชิ้นนี้ไปแล้วเนี่ยชีวิตของเขาเนี่ยครับจะเปลี่ยนแปลงไปในทางไหน ใช่ครับไซมอนซีแนกบอกนะครับว่าลูกค้าเนี่ยเขาไม่ได้ตัดสินใจซื้อว่าคุณทำอะไร มีบริษัทตั้งมากมายที่เขาผลิตโทรศัพท์มือถือนะครับทั้งสเปคแรงกว่า จอใหญ่กว่า หรือว่าอะไรที่ option มันเยอะกว่า แต่ลูกค้านะครับตัดสินใจซื้อจากเหตุผลที่คุณทำต่างหาก จุดมุ่งหมายของ Apple นะครับไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยจวบจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ แต่ว่าผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่าในยุคของทิมคุกเนี่ยยังคงเป็นจุดมุ่งหมายเดิมหรือเปล่านะครับไม่ว่าพวกเขาจะผลิตอะไรออกมาหรือว่าเจาะเข้าไปในอุตสาหกรรมไหนนะครับเหตุผลนะครับที่พวกเขาทำเช่นนั้นยังคงเดิมเสมอก็คือเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนนะครับให้ดีขึ้น และก็ท้าทายขนบธรรมเนียมประเพณีเดิมๆนะครับเมื่อไหร่นะครับที่คุณเนี่ยสามารถสื่อสารถึงคำว่า why ในตัวคุณหรือว่าในธุรกิจของคุณได้ชัดเจน คุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องโน้มน้าวใจให้ลูกค้าเนี่ยมาซื้อผลิตภัณฑ์ของคุณเลย เพราะถ้าเกิดเหตุผลที่คุณสร้างสินค้าหรือว่าสร้างบริการนั้นขึ้นมาเนี่ยนะครับมันโดนใจกลุ่มเป้าหมาย พวกเขาก็พร้อมที่จะควักเงินนะครับซื้อผลิตภัณฑ์ของคุณแล้วก็กลายเป็นสาวกที่เหนียวแน่นทันที ถ้าถามว่า Start Your Way นะครับถูกสร้างขึ้นมาโดยมีจุดมุ่งหมายทางการเงินหรือเปล่า ผมก็กล้าพูดได้เลยครับว่าใช่ ไม่ใช่มูลนิธินะครับ ถ้าเกิดทุกวันนี้ผมไม่มีรายได้ไหลเข้ามาผมเองก็เอาตัวไม่รอดเหมือนกัน แต่ว่านั่นมันเป็นเพียงแค่ผลลัพธ์ที่ผมเนี่ยอยากจะได้เฉยๆ แต่เป้าหมายหรือว่า why จริงๆที่ Start Your Way ถูกสร้างขึ้นมาคือผมเชื่อว่าโลกใบนี้นะครับมันกำลังเข้าสู่ยุคใหม่ ยุคที่การเป็นลูกจ้างยากกว่าการเป็นนายตัวเอง และผมเนี่ยท้าทายนะครับให้คนไทยเนี่ยหันมาสร้างเส้นทางในตัวเองเพื่อร่วมพิสูจน์คำนี้ด้วยกันครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยเรามีเทคโนโลยีฟรีๆที่ให้ใช้ประชาสัมพันธ์ตัวเองได้มากมายเลยนะครับ พูดง่ายๆก็คือระบบการศึกษาเนี่ยเขาสอนให้เราเนี่ยจบออกมาแล้วก็เป็นลูกจ้าง ซึ่งผมเนี่ยก็ไม่ได้เห็นว่าการเป็นลูกจ้างมันเลวร้ายอะไรนะครับ แต่ระบบการศึกษาเนี่ยไม่ยอมสอนวิธีการเป็นนายตัวเอง ซึ่งมันเป็นได้ง่ายมากในยุคนี้ มันทำให้คนหลายคนนะครับเสียโอกาสในการเดินตามความฝัน แล้วก็สร้างเส้นทางในตัวเองที่ตัวเองจะมีความสุขอยู่บนนั้นจริง ๆ ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ตกงานกระทันหันแล้วก็ถูกไซโคมาจากเพื่อนร่วมงานรวมถึงนายจ้างด้วยนะครับว่าถ้าเป็นลูกจ้างแล้วไม่มีความสุขเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยทุกข์กว่านี้อีกนะไหนจะค่าน้ำค่าไฟค่าลูกน้องแค่นี้ก็ยังทำไม่ได้เลยอย่าสะเอะไปเป็นเจ้าของกิจการพอผมได้ออกมาเป็นนายตัวเองจริงๆนะครับ ผมถึงได้ค้นพบว่าโอ้โหไอ้ที่ไซโคกูมาเนี่ยมันมีความจริงเพียงแค่เสี้ยวเดียวเท่านั้นถ้าคุณไม่ชอบการมีลูกน้องคุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องทำธุรกิจแล้วก็มีลูกน้องก็ได้ถ้าคุณไม่ชอบการทำงานแบบเฝ้าร้านคุณก็สามารถทำธุรกิจนะครับโดยที่ไม่ต้องเฝ้าร้านก็ได้ซึ่งใน Start Your Way ที่เป็นนายตัวเองที่ผมไปสัมภาษณ์มาเนี่ยก็มีตั้งหลายคนนะครับที่สามารถหาเงินได้เยอะมากๆโดยใช้เวลาทำงานเพียงนิดเดียวแล้วก็มีชีวิตที่สุขสบายมากๆเลย ในเมื่อเรื่องนี้นะครับผมรู้โลกก็ต้องรู้ด้วยเช่นเดียวกันผมภูมิใจมากครับที่ได้ออกเดินทางไปสัมภาษณ์นายตัวเองมากมายหลากหลายสาขาอาชีพและเอามาเล่าให้คุณฟังเพื่อให้คุณนะครับที่มีความทุกข์กับการเดินอยู่บนเส้นทางของคนอื่นเนี่ยกล้าเปลี่ยนแปลงแล้วก็เริ่มต้นการ Start Your Way ที่เป็นเส้นทางของคุณจริงๆ เห็นไหมครับว่า Why ของผมแข็งแรงนี่คือเหตุผลที่ทำให้ผมสามารถทำ Start Your Way ได้ยาวนานหลายปีนะครับ ถ้าเอาเงินเป็นตัวตั้งเนี่ยผมคงเลิกทำไปนานแล้ว อีกกรณีศึกษาหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากแล้วก็ถูกเขียนอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะครับก็คือคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยรู้จักแซมมัวนะครับเพียนพรแลงคีนะครับย้อนกลับไปต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ นะครับการคิดค้นเครื่องบินที่คนบังคับได้เนี่ยก็เหมือนธุรกิจ ดอทคอม สมัยนี้ครับใครๆเนี่ยก็พยายามที่จะคิดค้นวิธีการสร้างเครื่องบินนะครับเวลาที่คนเราประสบความล้มเหลวนะครับหรือว่าทำธุรกิจแล้วมันเจ๊งไม่เป็นท่าเนี่ยเขาก็จะมีข้ออ้างนะครับที่พูดว่าอ๋อที่ฉันเจ๊งเนี่ยนะก็เพราะว่าเอ่อเหตุผลข้อที่หนึ่งนะครับคือ ทุนน้อยบุคลากรไม่เก่งและก็เศรษฐกิจไม่ดีสามเรื่องนี้นะครับตลอดเลยเอามาพูดตลอดเลยทีนี้เนี่ยแซมมัวเนี่ยนะครับเขาก็เป็นคนหนึ่งที่มีความฝันว่าเขาอยากจะสร้างเครื่องบินนะครับหนึ่งเลยเขาได้เงิน ห้าหมื่น ดอลลาร์จากกรมสงครามซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยนะครับ ห้าหมื่น ดอลลาร์เนี่ยน่าจะเป็นเงินจำนวนมหาศาลมากนะครับกรมสงครามเนี่ยให้เงิน ห้าหมื่น ดอลลาร์นะครับกับแซมมัวเพื่อให้เขาเนี่ยคิดค้นเครื่องจักรที่บินได้ดังนั้นเรื่องเงินนะครับจึงไม่ใช่ปัญหาสองเขามีตำแหน่งนะครับที่ฮาร์วาร์ดแล้วก็ทำงานที่สมิธโซเนียนนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีความแบบเขาเรียกว่ามีความ friendly อ่ะมีคนรู้จักเยอะมี connection เพียบเขารู้จักคนเก่งๆในยุคนั้นนะครับเยอะมากและคนที่เขาจ้างแต่ละคนนะครับก็ถือว่าเป็นคนระดับสุดยอดหัวกะทิด้วยเงินที่มีอยู่นะครับแล้วก็สภาวะตลาดก็เป็นเยี่ยมหนังสือพิมพ์นะครับนิวยอร์กไทม์เนี่ยติดตามเขาทุกฝีก้าวนะครับทุกคนต่างคิดเลยครับว่าแหมคนนี้เนี่ยมันจะต้องประสบความสำเร็จแน่นอนแต่น่าแปลกนะครับเวลาที่เราพูดถึงคนที่สร้างเครื่องบินลำแรกของโลกเนี่ยกลับไม่มีใครรู้จักแซมมัวเลยในขณะเดียวกันนะครับไกลออกไปสองพี่น้องตระกูลไรนะครับซึ่งไม่มีปัจจัยอะไรเลยที่เราเรียกว่ามันเป็นส่วนผสมของความสำเร็จเขาไม่มีเงินเงินที่เขาเอามาลงทุนในการวิจัยทำเครื่องบินของเขานะครับก็คือกำไรที่ได้จากร้านขาย ร้านจักรยานของเขา ทุกคนในทีมนะครับของสองพี่น้องตระกูลไรท์เนี่ยก็ไม่มีใครมีปริญญาสักคน รวมทั้งเขาเองก็ไม่ได้มี connection ไม่ได้มีหนังสือพิมพ์นะครับคอยติดตามคอยทำข่าวคอยแบบเฝ้าดูเอาใจช่วย แล้วก็ไม่ได้มีคนทั้งประเทศเนี่ยเป็นกองเชียร์แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่สองพี่น้องตระกูลไรท์เนี่ยมีแตกต่างจากแซมมัวนะครับก็คือเขามีแรงผลักดัน เขามีเป้าหมายที่มีความหมาย เขามีความเชื่อ เขาเชื่อว่าถ้าเขาสามารถคิดค้นวิธีสร้างเครื่องบินมาได้เนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงโลกได้ แต่แซมมัวนะครับเขาไม่คิดอย่างนั้น แซมมัวเนี่ยเขาอยากรวย อยากดัง เขาอยากไขว่คว้าหาผลลัพธ์อย่างอื่น เขาอยากแสวงหาเงินทองชื่อเสียง และดูสิครับว่าเกิดอะไรขึ้น คนที่เชื่อในความฝันของสองพี่น้องตระกูลไรท์ที่ทำงานอาบเหงื่อต่างน้ำร่วมกับเขาเนี่ยเขาก็ทำสำเร็จ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับทำงานเพื่อค่าจ้าง เพื่อค่าจ้าง ทุกครั้งนะครับที่สองพี่น้องตระกูลไรท์ออกไปทดสอบเครื่องบินเนี่ยพวกเขาเนี่ยจะต้องเอาอะไรออกไปด้วยห้าชุด เพราะว่าเขาจะทดลองแล้วทดลองอีกครับจนพังถึงห้าครั้งถึงจะยอมกลับมากินข้าวมื้อเย็น จนในที่สุดนะครับในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสาม พี่น้องตระกูลไรท์นะครับก็ออกบินได้สำเร็จ ไม่มีใครนะครับอยู่ร่วมรับรู้กับเขาเลยด้วยซ้ำกว่าโลกจะรู้เนี่ยก็ สองสาม วันหลังจากนั้นครับข้อพิสูจน์อีกอย่างหนึ่งนะครับว่าแซมมัวทำงานด้วยแรงจูงใจที่ผิดนะครับก็คือวันที่สองพี่น้องตระกูลไรท์ทำสำเร็จเขาก็เลิกทำเลย ความจริงแล้วเนี่ยเขาน่าจะพูดว่าโอ้โหสองพี่น้องตระกูลไรท์ครับสิ่งที่คุณคิดค้นได้เนี่ยมันเจ๋งสุดยอดไปเลยครับผมจะขอเอาไปพัฒนาต่อยอดจากเทคโนโลยีของคุณได้ไหมแต่เขาไม่ได้พูดอย่างนั้นนะสิครับเมื่อเขาไม่ได้เป็นคนแรกไม่ได้เงินทองไม่ได้ชื่อเสียงเขาก็เลิกเลยเชื่อหรือยังครับว่าคนเราประสบความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเขาทำอะไรแต่ขึ้นอยู่กับเหตุผลที่ว่าเขาทำทำไม นั่นหมายความว่าถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จในชีวิตคุณอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นคุณอยากจะเป็นโทรโข่งสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นอย่าถามนะครับว่าคุณจะทำอะไร คุณจะทำอย่างไรแต่ให้เริ่มต้นจากคำถามที่ถูกต้องว่าคุณจะทำไปเพื่ออะไร ถ้าคุณสามารถหา why ของตัวเองได้คุณก็สามารถเปลี่ยนชีวิตของตัวเองจากหน้ามือเป็นหลังมือได้เช่นเดียวกันครับหากวันนี้คุณยังไม่เจอ why ของคุณจงตามหามันอย่าย่อท้ออย่ายอมแพ้อย่าหยุดคนที่หยุดเท่านั้นแหละครับคือคนที่ล้มเหลวอย่างแท้จริงหากวันนี้คุณเริ่มต้นทำอะไรไปแล้วมันยังไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่คุณคาดหวังเอาไว้ก็ขอให้คุณรู้เอาไว้นะครับว่าคนที่ประสบความสำเร็จทุกคนที่ผมรู้จักล้วนผ่านจุดจุดนั้นมาและคนล้มเหลวก็คือคนที่ไม่สามารถก้าวข้ามผ่านจุดนั้นได้นั่นเอง Start Your Way และวิทย์นะครับขอเป็นกำลังใจให้คนที่อยากจะ Start Your Way สร้างเส้นทางนายตัวเองของตัวเองให้สำเร็จเนี่ยเริ่มต้นจากการตั้งคำถามที่ถูกต้องและเอาความรู้ที่ได้ในวันนี้ไปพัฒนาชีวิตตัวเองอย่างเต็มที่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่คุณสามารถสร้างเส้นทางในตัวเองจนมีรายได้แซงงานประจำและก็สามารถเป็นอิสระโบยบินได้โดยที่ไม่ต้องง้อใคร วิทย์นะครับจะยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะขอกราบเรียนเชิญนะครับให้คุณมาสัมภาษณ์เพื่อแบ่งปันประสบการณ์นายตัวเองให้กับคนที่อยากจะเป็นนายตัวเองผ่านรายการ Start Your Way ครับแน่นอนว่าไม่มีค่าตัวให้ ถ้าคุณอยากจะได้หนังสือเล่มนี้นะครับตั้งคำถามเพียงหนึ่งข้อก็พลิกจากตามขึ้นมานำไม่มีแจกครับคุณต้องซื้อที่สำนักพิมพ์วีเลยนะครับหรือสามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือทั่วไป ซี เอ็ด ไนน์ อิน บี ทู เอส นะครับ Asia Book ราคาหนังสือนะครับสองร้อยห้าสิบบาทและข่าวดีเลยนะครับถ้าเกิดคุณไปบอกกับสำนักพิมพ์ว่าโอ้ยติดตามมาจากรายการ Start Your Way นะครับคุณก็จะสามารถซื้อได้ในราคาสองร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมแหละครับแหมขายให้เขาเนี่ยไม่ได้ค่าคอมมิชชั่นเลยนะขอให้คุณประสบความสำเร็จในการสร้างเส้นทางในตัวเองและตามหา Why ของคุณให้เจอครับ